สวัสดีครับมาคลิปจัดหนักจัดเต็มนะฮะวิเคราะห์ธุรกิจที่กำลัง work อ่ะให้ดูให้ดูภาพธุรกิจกำลัง work ดูกราฟโอ้โห ดูการค้นหาสิครับ กำลังเจริญเติบโตขึ้นอย่างน่าเกลียดมากๆ keyword นี้โอ้โหไม่มีลดเลยทุกเดือนเนี่ยสี่ปีที่ผ่านมาครับ ถ้าเจอกราฟอย่างนี้นะผมบอกเลยไม่พุ่งชนไม่ได้แล้ว นะและเดี๋ยวมาดูว่าแล้วมันน่าสนใจยังไงนะฮะ อ่ะผมขอแคปมาบางส่วนแล้วกันนะฮะ ผมว่าหลายๆคนเดาไม่ยากนะ เดาไม่ยากจริงๆแต่ที่ผมชอบเลยที่ผมต้องภาพต้องไม่เหมือนกับชาวบ้านหน่อย user คนนี้เพิ่งขายมาหนึ่ง feedback เองอะ เขาเพิ่งมีหนึ่ง feedback เขาขายสินค้าตัวนี้ได้ที่ราคายี่สิบสามเหรียญค่าส่งอีกสิบแปด เจ็ดร้อยสามสิบบวกห้าร้อยเจ็ดสิบ พันสามครับ ผมบอกเลยสินค้าชิ้นเนี้ยเต็มซูเปอร์มาร์เก็ตเมืองไทยเลย แต่ถ้าคุณได้แหล่งที่ดีกว่าถูกกว่าเช่นแมคโครก็จะได้ราคาถูกลงไปอีกหรือที่ถูกกว่าแมคโครก็มี แต่นั้นอันนั้นตัวใครตัวมันนะฮะแต่ถ้าสมาชิกของ oatonline จะรู้อยู่แล้วว่าที่ไหนที่ถูกกว่าแมคโครลงไปอีก อ่ะ เรามาดูความน่าสนใจของธุรกิจนี้นะครับ ผมล็อกสเปคที่ราคามากกว่าสามร้อยขึ้นไปนะครับ ขายได้ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบ เรามาคำนวณกันหน่อยนะ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบ นะฮะหารด้วยจบสินค้า หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เปอร์เซ็นต์การขายได้ของธุรกิจนี้ผมไม่ได้เอามาทั้งหมดนะผมตัดไอ้ของที่มันขายถูกๆออกไปด้วยผมเลือกของที่ราคาสามร้อยขึ้นก็คือประมาณสิบ สิบ สิบเหรียญขึ้น แล้วชิ้นที่ผมผมเอามารีวิวก็ก็ก็ไม่ใช่ถูกๆนะฮะ ชิ้นนี้ก็จัดไปเท่าไหร่อ่ะ คนนี้ก็ขายได้ยี่สิบสามเหรียญนะครับเปอร์เซ็นต์การขายออกสูงถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ขายได้ประมาณสิบเหรียญบวก แล้วคุณดูกราฟดิโอ้โหนี่คือคนที่อเมริกานะครับ ตลาดอเมริกาก็สบายแล้วที่เหลือก็อาจจะมีลูกค้าต่างประเทศมาซื้อบ้างบางซื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยและบอกเลยสินค้าชิ้นนี้หาง่ายมาก ผมว่าหลายๆคนเห็นภาพนี้ถ้าเกิดเคยเดินซื้อของซื้อของในห้างผมว่า อย่ามาบอกนะไม่เคยไปไหนนะฮะไอ้นี่เห็นตามเห็นตามห้างเลยฟู้ดแลนด์ก็มีแมคโครโลตัสบิ๊กซีท็อปมีหมด แต่นอกเหนือจากนั้นนะฮะแหล่งที่มันขายถูกกว่านี้มันก็มีนะเราพ่อค้านะครับจำไว้นะ อย่าไปซื้อของแพงซื้อแหล่งที่มันแพงที่สุดเราพ่อค้าเราต้องไปซื้อแหล่งที่มันถูก แต่มันเด็ดตรงไหนล่ะครับ ทุกอย่างตอบโจทย์หมดนะ นี่ผมเลือกเป็นแบบ keyword ตัว key นี่คือ key แม่ยังมี key ลูกอีกนะ ผมบอกก่อน นี่แค่ key แม่นะ ถ้าเราลงลึก key ลูกแล้วอาจจะเจอ keyword ที่ขายดีมากๆ เพราะฉะนั้นสมาชิกเพื่อนๆนะครับ คอร์ส <coughs> part สามนะครับ ได้ key แม่ไปแล้วนะ ผมฝากหน่อย เอา key แม่ไปวางที่เครื่องมือ keyword คุณจะได้ key ลูก แล้วบอกเลยคนหาเยอะด้วยใน eBay คะแนนดีทั้งนั้นเลย แล้วกราฟการเจริญเติบโตของธุรกิจสวยงามมากๆ แล้วสินค้าชิ้นนี้ผมบอกเลย ลงทุนน้อยได้เลย อ่ะขั้นแรกคุณอาจจะซื้อแมคโครโลตัสก่อน แต่พอเริ่มขายดี เอ้ยไม่ใช่ดิ อย่างน้อยแมคโครมันยังถูกกว่าพวกโลตัสบิ๊กซีใช่ไหม ครั้งแรกอาจจะเอาใกล้บ้านก่อน แต่เดี๋ยวนี้แมคโครใกล้บ้านเยอะนะ อาจจะแบบพอแต่แมคโครต้องซื้อซื้อยกโหล อ่ะอาจจะไปซื้อโลตัสบิ๊กซีก่อน หรือยังไม่ต้องซื้อก็ได้ หารูปมันในเว็บยังไม่ได้เลย แต่ต้องไปเช็คราคาก่อน อ่า จะขายเท่าไหร่ แล้วก็พอขายได้ไปส่งนะฮะ ไปส่ง พอไปส่งเสร็จ เฮ้ย ราคาดีขนาดนี้ ฉัน ฉันลงทุนหน่อย ซื้อโหลนึงเลย อ่า ซื้อแมคโครถูกลง หรือหาแหล่งที่ถูกกว่าแมคโคร เนี่ยครับ บางคนบ่นไง บางคนบ่นว่า เฮ้ย เศรษฐกิจไม่ดี ทำอะไรดี ไม่รู้จะขายอะไร ยุคนี้นะฮะ เป็นยุคของข้อมูลข่าวสาร สิ่งที่คุณต้องทำก่อนที่คุณจะขายคืออะไรรู้ป่ะ หาว่าลูกค้าต้องการอะไร ธุรกิจไหนที่มันกำลังเจริญเติบโต นั่นคือสิ่งสำคัญครับ ไม่ว่าคุณจะขายเมืองไทย ขายเมืองนอกนะ สิ่งสำคัญคือคนเขาต้องการอะไร นี่คือสิ่งที่คุณควรจะทำก่อนที่คุณจะเลือกธุรกิจมาขาย ถ้าคุณทำอย่างนี้ทุกอย่างทุกสินค้าที่คุณเลือกมา ผมบอกเลย ถ้ายังไม่มีตังค์นี่แม่งมายันหน้าโอ๊ตได้เลย เตรียมข้อมูลกันมาสักขนาดนี้ ดูเด็กขนาด user นี้เห็นไหมเพิ่งเริ่มทำ eBay ยังขายได้ทั้ง ยี่สิบสาม เหรียญ แล้วทำไมคุณเพิ่งเริ่มคุณจะทำไม่ได้ อ่ะนะฮะ ก็จัดหนักจัดเต็มนะฮะ ตามสไตล์ของคลิปโอ๊ตออนไลน์ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็พิเศษสำหรับสมาชิก ตรงนี้จะเป็น part สามนะครับ part keyword นะฮะ พิมพ์มาว่าอะไรดี พิมพ์อะไรดี อ๋อ ตอนนี้คลิปผม keyword มันข้อเก้าแล้ว พิมพ์มาว่าอะไรแล้วกันนะฮะ พิมพ์มาว่า keyword อี พี สิบ ง่ายๆนะฮะ keyword อี พี สิบ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน ตอนนี้ keyword ผม อี พี ไหนละ เพราะผมตั้งเป็นชื่อ keyword อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ อี พี เก้า โอเค keyword อี พี สิบ จัดไป น่าทำมากครับ มือใหม่ นะเนี่ยสินค้าที่ผมสอนด้วย ขายประมาณสักแปด แปดเหรียญถึงยี่สิบเหรียญ ตัวนี้แหละขายได้อยู่ในสเปคเลย เอามาลงร้านไว้ ว-วิเคราะห์ศึกษา keyword แจมๆจัดๆนะครับ ฝากด้วยนะ อ่ะ ตามสัญญาที่เรามีให้ไว้นะฮะ วันแรกที่คุณมาเจอเรา เราจะหาไอเดีย แล้วก็พยายามพัฒนาคลิปสอน ทำให้คุณเก่งขึ้น จนมีรายได้ เข้าตัวนะครับ เดือนหนึ่งต้องหมื่นขึ้น สองหมื่นขึ้นให้ได้ ไม่ใช่รายได้ผู้ผิดอีกละ รายได้หักค่าใช้จ่ายก็คือกำไรคุณต้องมีหมื่นสองหมื่นขึ้น หรือถ้าใครขยัน สามหมื่นสี่หมื่นขึ้น นี่คือเป้าหมายของเรานะฮะ แต่หวังว่าคุณก็ต้องขยันตามเรามาด้วยนะ ยังมีคนบ่นเลย โอ้โห ดูคลิปผมโดนไม่ทันเลย ก็นั่นแหละก็ต้องขยันตามด้วยนะครับ เพื่อนๆ อ่ะ ท้ายแล้วนะฮะ ฝากติดตาม YouTube นะครับ YouTube ของเรานะฮะ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ น่าติดตามนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ฝากกดถูกใจ กด See First เวลามีคลิปใหม่ๆ คุณจะได้รู้ทันทีทันใดนะครับ แล้วก็หากคุณสนใจเรียน ebay อยากมีรายได้เสริม ลองทำเลย ตัว ตัว ตัวโดดๆ ไม่มีเครื่องมือเครื่องมือ โอ้ ไม่ไหวเลย หาไม่ได้ คอร์สนี้มีเครื่องมือครบ ทั้งวิเคราะห์สอน ทั้งเครื่องมือหาของขายดี ทั้งเครื่องมือหา keyword ทำให้มันออกง่ายขึ้น แม้ไม่เป็นภาษาอังกฤษ ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็สามารถทำได้ มีเครื่องมือให้คุณครบขนาดนี้ และบอกเลยว่าถ้าคุณไปสมัครเองนะฮะ เครื่องมือของฝรั่งหมดหลายหมื่นครับ แต่ลงคอร์สเราถูกกว่าเยอะ ถูกกว่าไปสมัครเองด้วย ผมบอกเลยนะฮะ อ่ะ ถ้าสนใจนะครับ ก็ยิง คิว อาร์ Code นะครับ แล้วเข้ามาทักทายกันได้ หรือไปที่ ไลน์ แอดนะครับ พิมพ์แอดข้างหน้า แล้วก็ตามด้วย oatonline นะฮะ เข้ามาคุยกันได้ สอบถามเบื้องต้นกันได้นะครับ ไปละ สวัสดีครับผม